ครับวันนี้งานนาฬิกาลูมินอกซ์เกี่ยวกับดำน้ำมั้งเขาก็เลยนึกถึงผมเพราะว่าผมก็เป็นคนดำน้ำก็ได้บุญด้วยใช่ไหมฮะนี่เก้าร้อยเรือนเองแล้วก็ทำบุญไปช่วยน้องเต่าทะเลอ่าแล้วหมอช้างก็บอกว่าแต่ละเครื่องก็มีเลขประจำที่บอกถึงความแบบเฮงความสิริมงคลอะไรเงี้ยก็เชิญชวนมาทำบุญแล้วกันครับ
อันนี้ก็คือเรือนหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เรือนหนึ่งไม่ยังสิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปหลังไมค์ก่อนครับก็อยากทำบุญเหมือนกันครับ
พี่ป้องเป็นโลโก้ของแบบ adventure อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ถ้าดำน้ำเราก็ก็ดำบ่อยดำจริงนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่นึกถึงเพราะว่าเราก็ก็ดำบ่อยจนตัวดำหมดแล้วเนี่ยครับ
ไปช่วยน้องเต่านี่เวลาดำเจอเต่าบ้างไหมพี่
เจอครับก็ถ้าดำทางใต้เราซิมิลันอะไรเงี้ยทางเกาะเต่าก็มีโอกาสเจอแต่ดำน้ำทุกคนจะรู้ว่ามันอยู่ที่ดวงด้วยบางทีดำไปก็ไม่เจออะไรเลยก็มีหรือดำไปโอ๊ยเจอเต็มไปหมดเลยมันแล้วแต่จังหวะด้วยครับ
จริงๆเต่ามันมีปัญหาอะไรต้องแบบว่าเออ
คือเต่าเต่ามีปัญหาใจเย็นเขาก็เขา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 ก็เหมือนสัตว์ทั่วไปครับบางทีเขาเห็นอะไรเขาก็นึกว่าเป็นอาหารอย่างนี้ไปกินถุงพลาสติกไปกินที่มีข่าวไปกินเหรียญแบบเต็มเลยอะไรเงี้ยคืออะไรที่เขาดูแล้วมันเหมือนอาหารแล้วก็กินเข้าไปอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามรักษาความสะอาดไม่ทิ้งอะไรที่มันไม่ใช่อาหารของเขาลงไปอะไรเงี้ยนึกภาพถ้าเรามีถุงพลาสติกอยู่ในท้องหรือกินเหรียญเข้าไปแล้วคงไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะสัตว์เขาก็เอาตัวเขาก็ไม่รู้หรอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใครอยากทำบุญ
อ่าบุญอ่านี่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 อลูมินอกนะฮะ
ฝากโครงการดีๆหน่อยครับ
อลูมินอกนะฮะรุ่นก็จะเป็นรุ่น edition เลย limited ของในเมืองไทยเท่านั้นนะฮะเก้าร้อยเรือนนะครับก็จัดไปครับผม
กระแสกระแสพี่เลิก
ครับ อืมดีมากก็ ก็เนี่ยไปภาคที่สามก็ดีครับเพราะว่าตอนที่เราถ่ายละครเรื่องเพลิงบุญเนี่ยเราก็เราทีมงานนักแสดงพี่จ๋าเองเจนนี่เบลล่าอะไรก็หลุยก็เราก็ตั้งใจเต็มที่เราก็รู้สึกว่ามีความรู้สึกกลิ่นกลิ่นว่า มันน่าจะดีนะจากการที่เราทุดดูเทปดูเนื้อดูตัดต่อแล้วพี่เติมก็บอกว่า ดีนี่ดีสิมันต้องดีอะไรเงี้ยเวลาเราเล่นเสร็จแต่ละฉากฉากก็ถามบอกพี่เติมว่าพี่เติม โอเคไหมพี่มันดีไหม เพราะเราผู้กำกับจะมองเห็นภาพรวมทั้งหมดใช่ไหมฮะว่าเป็นคนที่ไปเอาเรื่องไปร้อยเรียงเราก็ว่าเป็นซีนๆไปพี่เติมก็ตอนที่ถ่ายก็บอกว่าดีนะมันน่าจะดีอะไรเงี้ยครับนักแสดงทุกคนเราก็คือตอนเล่นเราก็ใส่กันเต็มที่อะไรเงี้ยครับก็หวังมันจะดีแล้วพอผล feedback มาแล้วมันก็ดีดีอย่างที่หวังก็ก็หายเหนื่อยเนาะแล้วก็รู้สึกว่าอืม ก็ธรรมดาเพราะเดี๋ยวนี้ละครก็เห็นว่าบางทีเนี่ย หลายเรื่องก็ไม่ค่อยดีก็แป๊กใช่ไหมฮะหลายเรื่องก็ดีก็เราก็ก็เสียวเหมือนกันตอนแรกใช่ไหมฮะ
ได้ได้เช็คเรตติ้งไหมครับแต่ละตอนอะไรเงี้ยครับเออ
ก็ดูเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเช็คมาเปิด ไอ จี ก็เห็นเพียบไปหมดเลยนะฮะคนก็แท็กมาเต็มหมดนะครับก็เรตติ้งก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็ก็ดีใจครับจริงๆยังไม่ peak สุดเลยเนี่ยมีอีกนะครับก็หวังหวังว่าหวังว่าจะดีดีขึ้นไปอีกครับ
คนด่าเยอะไหมคะ
ความเป็นพี่เริ่มโดนด่าเยอะไหมพี่ป้อง
ก็มันก็ไม่ได้ถึงกับไม่ดีขนาดนั้นนะครับหมายถึงว่ามันก็เริ่มอาจจะเริ่มแบบเริ่มเริ่มไม่ดีแต่ พอวันต่อๆมามันดีขึ้นเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเออมันก็คงเป็น step ของละครที่ว่าค่อยๆเข้มข้นขึ้นแล้วก็สมัยนี้มีการดูย้อนหลังมากขึ้นมีการใช่ไหมมันมันอาจจะไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ตอนนี้เอาว่าณปัจจุบันมันดีคือ happy ครับ
เออความเป็นพี่เลิกโดน
คนด่าเยอะแค่ไหนคะเพราะเห็นในไอจีก็โดนเยอะ
ก็เยอะครับไม่เคยอย่างผมลงแบบ trailer ไปว่าวันนี้จะมีตอนนี้นี้ไม่เคยเลยนะในจีผมมีคนดูสามแสนกว่าคนเลยเงี้ยแล้วคนเป็นพันๆคอมเมนต์เลยครับว่าแบบ อีพี่เลิก
ใหญ่ส่วนใหญ่
อีอีเจ้าชู้อีใจโลเลอีโง่ เยอะครับว่า อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆผมว่าก็จะมีทั้งด่าแล้วก็ชื่นชมนะฮะแต่จะมีว่าอ่ะเกลียดพี่เลิกแต่พี่ป้องน่ารักนะอะไรคือเขาก็เหมือนกับว่าเขาแยกออกว่าเออนี่พี่เลิกนะนี่พี่ป้องนะอะไร
tag team ด้วยอะไรเงี้ยแบ่งเป็นหลายทีมเงี้ยเราโดน
ครับ
tag มาเยอะไหมครับ
จริงทีมเป็นเรื่องสาวๆนะเพราะว่ามันในเรื่องเหมือนใจเริงกับพี่มาลาเขาเขาไฟกันใช่ไหมฮะเรื่องก็ตามมาแบบเป็นคนกลางแล้วกันนะแจมแจมไปด้วย
พี่เลิกกับพี่ป้องมีอะไรเหมือนกันบ้าง
มันต้องมีบางอย่างที่เหมือนแล้วก็ต่างนะครับก็ เออ <laughs> ไม่พูดอะไรครับไม่เหมือนกันมากหรอกครับไปเรื่อย
ความแซ่บความแซ่บ
ก็ถ้าช่วงนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเล่นแล้วก็ชอบมี feedback ที่ดีนะฮะอย่างสมัยดึกดำบรรพ์ก็อะไรอะสงครามนางฟ้าใช่ไหมฮะแล้วก็ หักกับดักเสน่หาหรือมาเรื่องนี้ใช่ไหมฮะก็งงกันว่าทำไมเล่นบทแบบนี้แล้วมัน มันดี <laughs> มันดี
ลูก
อืม นั่นแหละมั้งครับ
ตัวเจ้าชู้ไหมล่ะคะพี่ป้อง
อ่าอะไรนะอ๋ออ๋อ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินซะงั้น ก็จริงๆติดภาพไม่ติดภาพผมว่าก็ไม่ค่อยอย่างที่บอกอะเดี๋ยวนี้คนดูก็เริ่มรู้แล้วว่าเออ อินก็อินกันในละครนะเกลียดหรือหรือว่าด่า เจ้าชู้ด่าใจโลเลนู่นนี่คือด่าตัวเลิกด่าตัวละครด่าเจเริงก็ด่าตัวละคร เริงไม่ได้ด่าเจนนี่ดังด่าพี่มาลาโอ้โหนั่นนี่ก็คือด่าพี่มาลาไม่ได้ด่าเบลล่าอะไรเงี้ยคือคนจะอินกับบทแล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรจะดีใจด้วยซ้ำไปว่าเออมันมัน ใช่ว่าเขาเชื่อในตัวละครที่เราเล่นออกไปอะไรเงี้ยครับ
อาถามถึงงานวันนี้
ครับก็รู้มีหน่อย
มาด้วยเดียวกัน
ครับ จริงๆก็ อืมแล้วไงต่อ
เหมือนเหมือนรับงาน
ตอนแรกอ่ะตรงๆตอนแรกติดต่อมาไม่รู้ไม่รู้ว่ามีแต่ดีๆก็บอกว่าเอาก็มีมากับน้องสาวด้วยนะเอามามีก็มีก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครับ ก็มีบ้างอยู่แล้วว่าอ้าวสรุปมาเดินเหรอเออนู่นนั่นนี่ก็เลยทางผู้จัดการก็มีคุยกับ คนจัดงานเหมือนกันว่าเอ๊ะเหรอแต่จริงๆอ่ะเหมือนกับเขารู้จักกันทางบ้านมั้งกับคุณแม่รู้จักกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยชวนมาเดินเพราะว่าจะมีเซเลบหลายท่านวันนี้เพียบเลยนะฮะรู้จักกันก็เลยออกมาเดินผมก็ใครจะเดินผมก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ
ไม่เกรงนะคะ
เขินๆเนี่ยบนเวทีพี่ป้อง
มันไม่ได้เดินด้วยกันไม่ได้เห็นด้วยครับมันก็
ตอนตอน
ไม่เหมือนเลยอย่าบิ้วครับไม่เหมือนแล้วเพราะเพราะไม่รู้มาก่อนด้วยซ้ำ จริงๆหน้าเขาน่าจะรับงานอะไรแบบนี้เยอะอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้สอนอะไรครับ
พี่ป้องไม่ได้เกรงอะไรใช่ไหม
รุ่นนี้แล้วคงไม่เก่งแล้ว
ความสัมพันธ์เป็นไงพี่ป้องคู่นี้
ก็เหมือนเดิมครับก็อย่างที่บอกคุยไปเรื่อยๆนะฮะมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
รับงานพร้อมรับงานคู่
ไม่ใช่รับงานคู่ครับมาแก้ใหม่นะ อันนี้ไม่ใช่รับงานคู่นะครับ
ในอนาคตนะครับถ้าเกิด
คงไม่ครับเพราะว่าไม่ค่อยชอบรับงานคู่ แล้วก็อันนี้ที่บอกไม่รู้มาก่อน อืม
แปลว่าถ้ามีงานมีติดงานคู่ติดต่อมาพี่พี่ป้องปฏิเสธแน่นอน
ถ้าตอนนี้ผมผมไม่ค่อยชอบผมไม่ชอบเขาเรียกว่าอะไร เอาความสัมพันธ์มา
อ๋อ
หาตังอะไรเงี้ยหรือไม่เกี่ยวหรอกมันก็ไม่เอาไม่รับยังไม่อยากรับ มันไม่ได้คิดอะไรตรงนี้ครับก็ เดินก็ได้ไม่เดินก็ได้มันไม่เห็นจะเป็นประโยชน์ประเด็นอะไรเลย ครับ
ก็นะจบสวยๆงาม
โอเคขอบคุณครับ